คุณต้องมางานนี้ 15 16 17 ธันวาคม โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท 22 HD HiFi ร่วมกับ Klipsch Thailand นำเสนอชุดโฮมเธียเตอร์ 5.1.4 ในงาน BAV HI-END SHOW 2023 ครั้งที่ 2 คุณจะได้ฟังเสียง Klipsch และ Onkyo ที่ดีที่สุดในงานนี้
เพราะโฮมเธียเตอร์คือชีวิตของผม งานนี้ผมตั้งใจ set up ให้ดีที่สุด เรานำเสนอชุดที่ดีที่สุดจาก Klipsch และ Onkyo นะครับ ชุดนี้คุณจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ครั้งนี้เราจะนำเสนอการใช้งาน Dirac Live แล้วก็การใช้งาน Bass Management จาก Onkyo นะครับ เต็มรูปแบบ 100% มันเป็นสไตล์ของผมเอง คุณจะไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้จากที่ไหนมาก่อนเลย อยากให้ทุกท่านมาลองดูว่าเสียงที่เป็นแบบของผมมันสะใจนั้นมันเป็นยังไงนะครับ เราเจอกันที่งาน
ท่านจะได้พบกับชุดโฮมเธียเตอร์ที่ดีที่สุดของ Klipsch และ Onkyo ที่เราตั้งใจนำเสนอโดยการร่วมมือกันระหว่าง HD HiFi และ Klipsch Thailand ในงาน BAV ครั้งนี้ต้องไม่พลาดครับ
สนับสนุนโดย BAV HI-END Show 2023 ครั้งที่ 2 งานแสดงเครื่องเสียงและโฮมเธียเตอร์ระดับ High-End ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย